ก็เราได้เวลา ทำคลิปกันเที่ยงวันแล้วฮะแต่ผมก็ จัดสักหน่อยแน่ ที่บอกก็คือผม แปลนที่จะ ทำ ถังน้ำ นะครับแปลนที่จะทำถังน้ำ ยกถังน้ำเก่าออกคือพยายามอัปเกรดนะอัปเกรด เหมือนที่บอกถังน้ำเก่าเนี่ยเขาอยู่ด้านล่างผมจะรื้อออกหมดแล้วผมจะใส่ท่ออะไรใส่ท่ออะไร หาล้อสเปรย์มาใส่แทนกลับเหมือนเดิม เลย ต้องการที่จะ ทำถังน้ำใหม่ สูงสักนิดนึง แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดในความคิดของตัวเอง เดี๋ยวทำระบบข้อต่อเขาก่อนนะครับยึดข้อให้ดีให้แน่นเปรี้ยอะไรก่อนเนี่ยฮะ ผมจะทำเป็น2ถัง นะครับระบบน้ำไหลข้างบนนี้ร้อนมาก ทำถังเสร็จก็ต้องหาวิธีผมจะมี หาตัวกันความร้อนนะฮะมาตั้งกัน ถ้าดูจากด้านบนนี่จะเป็นลักษณะทำตัวถังก่อนแล้วก็หาฉนวนมาว่าจะลงฉนวนอย่างไร นะฮะ ก็อยู่ในขั้นตอนของการออกแบบและติดตั้ง <laughs> งาน DIY เวลานึกทำเนี่ยมันนึกออกมาเป็นภาพนะฮะว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ครับ อยากซื้อสำเร็จรูปไหม <laughs> อยากแต่ถ้าเป็นสาย DIY ผมว่ามันชอบทำ จริงๆกับครับ ความ กว้างก็ต้องบังคับเลยฮะ เสียถัง <laughs> เนี่ยถ้าจริงนะพอได้ขัดเข้าเกลียวได้ยิ่งดีนะ มันบังคับเกลียวเลยครับท่าน นะ ใช่เลย ถามได้ดังใจหวังไหมเบื้องต้น <laughs> ดังใจหวังแต่ตอนนี้เหลือก็ใส่ซีลด้านใน เขาโผล่ใช้ได้อยู่หนึ่งใส่ซีลยางเข้าไปด้วยครับ ข้างในก็ต้องมีซีลยางนะปัญหาคือซีลยางด้านในแหละ กับซีลยางข้างนอกต้องแน่นเปี้ย ซีลยางเป็นซีลของท่อเขาพอดีนะฮะ มันอัดเข้าไปหน่อย ใช้แรงกดนอกแรงกดในอะฮะ นี่ดีนะปากท่อมันกว้างเลยได้ และตัวที่ผมคิดง่ายๆก็คือตัวแรกก็จะเอาแหวนเข้าไปตัวนี้ กบเข้าไปแล้วรับน้ำเข้ามาเลย มันจับง่ายเลยแล้วขันได้ง่ายกว่าแหวน แหวนเราไม่สามารถที่จะ จับได้คล่อง ด้านในอ่ะนึกออกไหมเราไปจับแหวนมันต้องเอาครีมอะไรมาจับอันนี้เราจับด้วยมือได้เราขันด้วยด้านนอกเราเนาะ ใส่เข้าไปก่อน ต้องการหนีบไม่แน่นจริงก็จริงแต่ แรงเราบางทีเรากะไม่ได้เป๊ะ ด้านในจะประมาณอย่างนั้นเห็นไหมเพื่อนว่า เห็นท่อเปล่าเนี่ย <laughs> สีเขียวๆนะมุมซ้าย มันอยู่ลักษณะงั้นพอดีครับมันจะเสมอกับตัวฐานล่างฐานหลังพอดี ผมต้องซีลว่าตรงนี้แล้วตัวที่ซิลิโคนก็จะซิลิโคนด้านนอกนี่ว่า ถ้าเพิ่มความแข็งแรงนะเดี๋ยวปิดนิดนึงเดี๋ยวขอเทสน้ำหน่อย เห็นไหมเขาท่วมบริเวณ ตรงนั้นแหละ ที่เห็นเบื้องต้น ไม่ได้รั่วนะครับเดี๋ยวผมขันให้แน่นอีกนิดนึงแล้วก็ จะได้เห็นเบื้องต้นคือไม่รั่วไม่รั่ว นะครับน้ำไม่รั่ว นี่น้ำที่หยดมาจากตัวนี้ ก็เฝ้าดู ของที่ผมซื้อมาตัวนี้ เป็นของที่ซื้อมาแล้วและเป็นของเก่า ที่มีอยู่ เอาบอกว่าที่มีอยู่นะของที่ซื้อมาใหม่เนี่ยมีแค่พวกก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำที่คิดว่าต้องทำอย่างนี้ ตัวถัง ถึง เวลามาคิดเนี่ยเอากันแบบบอกกันตามตรงก็ อย่าเอาของที่มีอยู่ที่มีเหลืออยู่เนี่ยที่ซื้อมาหลายอย่างที่คิดไปเยอะมาก แล้วก็ คิดโน่นคิดนี้คิดนั่นแล้วก็ซื้อของก็มีเหลือถามว่าเก็บไว้ไหมเก็บไว้ใช้งานเนี่ยเวลาผมทำ DIY หรือผมเอาไปต่อน้ำให้เพื่อนบ้างให้แม่บ้างให้พี่บ้างให้ลูกบ้างอะไร นะให้ลูกสาวที่บ้านมาก็จะเก็บไว้ไม่ได้ทิ้งไปหรอกนะเก็บไว้แล้วก็ถึงเวลาก็เอามาใช้งานถึงตอนนี้พอมาทำงาน DIY เนี้ย ก็จะคิดว่าเราทำยังไงให้ใช้ของที่มีอยู่ให้ได้มากที่สุดไม่ไปซื้อเพิ่ม ความหนาก็สักครึ่งมิลได้นะ ครึ่งมิลอยู่ครับ ใช่ครึ่งเซนติเมตรอะความหนาก็นะ ขวานไปครับตอนนี้ขวานให้ เด็กเกลียวครับท่อเกลียวท่อน้ำเข้าใหญ่ที่สุด ได้แล้วครับ แล้วค่อย ขวานทีเดียวรู้สึกว่าตอนนี้ เชื้อทางนี้ ก็จะมีทางลงก็ ใส่เกลียวได้ อันนี้อยู่ด้านล่างนะ ไม่ได้อยู่ด้านบน ด้านในอยู่ด้านใน ผมมีอยู่ไง ใช้ของที่มีอยู่ไหมอยู่ในมันจะติดเกลียวตัวนี้ แล้วก็ยังไงล่ะฮะด้านบน อันหนึ่ง <laughs> นี่ทางน้ำเข้าเห็นไหม หนึบเลยครับผม ทางน้ำเข้าทางอากาศเข้าต้อง ใหญ่ๆสักนิดนึง นะมันจะได้ <laughs> ลงซีลซิลิโคนนิดหน่อย นะครับ เพราะตัวนี้หนัก แต่เข้ารูปนะเอาไม่ออกเดี๋ยวซิลิโคนหน่อยน้ำ ต้นแบบ โดยประมาณที่คิดแบบคิดเองเออเองเนี่ยได้ตามที่คิดไว้นะครับผม นี่ฮะสองถัง หนึ่งคือท่อสำหรับนาอากาศเข้า เหมือนท่อระบายทั่วๆไปนะครับให้อากาศเข้าออกได้ นะครับน้ำกระชอกมานิดหน่อยไม่มีปัญหานะฮะ ไม่ได้ซีเรียสแต่เดี๋ยวก็ ตอนประกอบ เรียบร้อยผมก็เอาซิลิโคนแปะสักหน่อยนะครับเพื่อกัน เพื่อนะให้มันแน่นนิดหนึ่งตรงนี้โปะหน่อยหลุดก็มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ต้องห่วงว่าเลือดซึม นะครับแต่ก็ทำเพื่อให้มันอยู่นิ่งกับสองตัว เหมือนกันนะฮะตัวนี้จะแข็งกว่า เพราะรูบางทีเจาะไปปั๊บปั๊บนี่รูนี่รูเบิลนะครับผม เดี๋ยวน่าจะคิดว่าน่าจะประกอบอย่างนี้ผมต้องมาวัดนี้ คลายตัวนี้ก่อน ก็ทำเป็น guideline ก็ว่า อาจจะทำสไตล์นี้ของผมทำสไตล์นี้ เนี่ยท่อตัวนี้ก็ผมใช้ท่อ ที่มีอยู่นะฮะรัดอย่างนี้ก็ผมว่าปล่อยน้ำเข้าได้สบาย เชื่อมต่อแรกรู้สึกจะออกมาได้ดั่งใจนะ ได้ดั่งใจได้ดั่งใจ นี่ฮะงาน DIY ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับงาน DIY ผมบอกเพื่อนๆแล้ว คือใครชอบแบบไหน ทำตามแบบที่ตัวเองต้องการเลย นะครับชอบสไตล์นี้ชอบสไตล์ไหนชอบสไตล์แบบไหน จัดไปเลยครับผม ตอนนี้ตัวของถัง เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนต้องประกอบนะฮะประกอบผมอาจจะซีนโน่นซีนนี่นะครับเพราะต้องไป test นะฮะอันนี้อาจจะเนี้ยเบี่ยงบ้างมากบ้างน้อยบ้างแล้วก็ตัดใจ balance สวยๆก็ตัดอีกนิดนึงแล้วใส่เข้าไปผมถือว่า recheck นิดนึง อยากเปลี่ยนท่อมันไม่ได้ไม่พับ นะเปลี่ยนส่วนท่อตัวใส โอเคเปลี่ยนเป็นตัวใสครับ ก็เหมือนที่บอกอะฮะเมามอยกันอีกแล้ว มันคิดมันง่ายเหมือนกันนะฮะแต่ว่าพอมาประกอบรูปร่างจริงๆมันก็ ไม่ได้ดังใจหวังนะท่านนะ ฮะไม่ได้ดังใจหวังมันก็ติดขัดโน่นบ้างนี่บ้างนั่นบ้างนะฮะ ทางน้ำเข้าออกด้านขวาเหมือนเดิมครับผมขึ้นทางน้ำเข้าทางด้านขวาเดี๋ยวไปผูกในด้านบนแล้วก็ มายึดกับ cable tie นะครับ รัดเขาไว้ ให้ไปทางน้ำเข้าสวมปุ๊บก็ดันน้ำเข้าไป แล้วก็ตัวน้ำออกอยู่ทางขวามือนะครับพอดีฮะวางไว้เป๊ะอย่างนั้นเดี๋ยวไปประกอบตอนนี้เดี๋ยวก็ซีลซิลิโคน จุดที่ซีลนี่มีหลักๆตรงนี้เดี๋ยวผมป้ายนิดหน่อย มันอยู่เลยนะแต่ผมป้ายกันเหนียว นะเอาแบบเป๊ะไม่ต้องการให้มันรั่วซึม ข้างบนตรงนี้ นะครับ โยกนิดหน่อยตัวนี้ โยกนิดตัวนี้ไม่ต้องครับผมไม่ซีล นะครับ ล็อกไว้อยู่ด้านในแล้วถือว่าดีครับล็อกไว้ด้านในเป๊ะเลย นะครับน้ำเข้าท่ออากาศ น้ำออก ด้านบนเนี่ยซีลท่ออากาศเพื่อให้มันอยู่นิ่มนิดนึงครับ นะอย่ามันสาย ฝั่งนี้สำคัญ ปิดให้แน่นสนิทตึ๊บตึ๊บ มา ท่านนี่อัดเข้าไป เช็คมา ผ้านี่เสียเลยปกติมัน อยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่พอใส่ซิลิโคนเข้าไปก็จะมันนั่งคอยเทเอาไว้นั่นตอนสองถุง เมาไปเรื่อยๆครับผมนี่แหละ งานของเรา อัดครับ อัดให้เข้า เดี๋ยวดูแล้วก็ปิดโซนที่ ตรงโน้นอีก 2-3 ทีตรงนี้โอเคครับต้นๆเททับไป2รอบโอเคตัวของถังทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมซีลซิลิโคนปิดอย่างแน่นหนา พรุ่งนี้คาดการณ์ว่าน่าจะได้ทดลองได้ว่าจะรั่วหรือไม่รั่วอย่างไรนะครับผม พรุ่งนี้น่าจะติดตั้ง พร้อม เทส สิ่งที่ต้องไปหาตอนนี้ก็คือ ผมต้องการแผ่นกัน จะบอกว่ากันความร้อนมันก็มีส่วนนะครับหุ้มอะฮะหุ้มกันความร้อนหุ้มไปหาฉนวนกันความร้อนนะ เป็นฉนวนนะผมไม่รู้ว่าแบบไหนเดี๋ยวผมดูราคาดูเรื่องของต้องถูกอ่ะ <laughs> หนึ่งต้องถูกสองต้องกันความร้อนได้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวดูแผ่นฉนวนกันความร้อน ของเยอะมาก ราคาไม่แพงนะเนี่ย325 บาท ผมสามารถใส่ได้หลายชั้นเลยเพราะว่า2ถัง นะเอาตัวนี้เลย โอเคครับผม จ่ายเงินตรงไหนครับเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะด้านหน้าก็ได้
คือออกทางนี้ก็จ่ายทางนี้เลยโอเคขอบคุณมากครับผม
ได้ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะไม่หวาน
ถือเองครับไม่เป็นไรครับ
รถเข็นให้ไหม
ไม่ต้องนะ บอกอยู่ คุณครับ ได้ฉนวนแล้ว นี่เลย ม้วนเนี่ยหนามากนะนี่ ผมจะใส่หลายชั้นเลย
ค่ะคุณถือชัยนะคะยอดชำระหนึ่งรายการ325 บาทค่ะ
เกินจ่าย
สแกนจ่ายนะคะ
ตัวนี้หุ้มได้หลายชั้นเลยผมจะผนึกทั้งหลายชั้นแล้วก็รัดด้วยท่อทีเดียว นะครับใช้เหล็กรัด ทำตามความคิดตัวเองนะเหล็กรัดแล้วก็หุ้มหลายชั้นแล้วร้อยแล้วนะครับเป็นฉนวนครับความหนาแบบหนาไม่ได้เยอะแต่ว่าผมซื้อทั้งแผ่นเพราะราคาเขาอยู่ที่325 บาทถ้าความหนา10 มิลจะหนาขึ้นไปอีกก็400กว่าบาทแต่ผมเอาตัวที่ ถูกที่สุดแล้วก็ คาดว่าโอเคที่สุดนะฮะนี่ รู้สึก happy <laughs> อะไรได้ทำตามที่ตั้งใจรู้สึก happy รู้สึก happy ฮ่า ไม่เก็บไว้ ไม่เก็บไว้หรอกเดี๋ยวค่อยประกอบทีหลัง ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้มันรัดเข้าไปแน่นมาก <coughs> ต่อไป ได้จาก ตัวต่อท่อน้ำเราเรียบร้อย วัดชัวร์ๆปัก80ครับ80 เซนนี่นะรีด80 เซนความยาว80 เซนแล้วรีบพับเป็นชั้นเลย โอเคป่ะ1 ชั้น2 ชั้นเดี๋ยวลองดู ฮะ หนาดีนะจาก5 มิลเห็นไหมตอนนี้ จาก5 มิลเป็น10 มิลแล้ว เอาด้านดำออกนะผมไม่ มันดูดซับแสงเลยนะแต่ผมไม่ซีเรียสไงฮะเพราะยังไงก็หลายชั้น นี่เลย จัดกันอย่างนี้เลยครับผม ขอรีบแบบชัดเจน อาจจะไม่ได้เป๊ะเวอร์แต่ก็ใช้ได้เลย2 ชั้นครับ หนาเลยครับ2 3 4 5 1 2 3พอดีได้คนละ5 ชั้นครับ ได้คนละ5 ชั้นพอดีครับ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานิดหน่อยไม่ปัญหานะครับ โน้ตแบบนี้ เจาะเดี๋ยววัดไอ้พอดีก่อนเจาะ ตัวนี้เดี๋ยวดูว่า เจาะเลย นะครับเจาะเลย เจาะเลย เจาะ เจาะอัดไปเลยครับ ตอนนี้ก็ด้านบนคือผนึก ไอ้ท่ออากาศก็อยู่บนนะฮะ วิธีการก็ได้อะไรก็ได้มาอัดเข้าไปโอ้โหท่านหนา อันนี้เดี๋ยวแค่สวมท่อเข้าไป ก็ต่อท่อน้ำหนาไปมันก็ซับน้ำอีกตัดออกเลยครับ เดี๋ยวตัดออก แค่นี้พอ ยังต่อนะยังสรุปไม่เสร็จครับผม ไปซื้อเพิ่มเติมมามีสายสลิงกับ เนี่ยสลิงเหล็กครับผม แล้วก็ตัวยึดสลิงแล้วก็ตัวหมุน นะ อ่านว่าผมรัดเพื่อให้เขาอยู่ก่อน นะเดี๋ยวขันให้อยู่ พอเขาอยู่แล้วมันจะได้เรียกไง รอบหน้ากับป้างอย่างนี้แล้วก็หา รัดกัน นี่ก็กา เข้าข้างใน กาเข้าข้างใน ดึงให้เขาแน่นกว่าปกติ นะครับเดี๋ยวรัดนะ ก็อีกประมาณ1 นิ้วนะครับ รัดให้ทรงเขา อยู่หน่อย <laughs> ได้ดังใจครับไม่ต้องรัดแน่นมากเนี่ยฮะเดี๋ยว พอดีเพราะมันหนา ทรงก็ประมาณนี้ นะเดี๋ยวต่อท่อต่ออะไรก็เห็นไหม ตอนเอาประกอบก็ ดัดตัวนี้ใส่ นี่นะเดี๋ยวรัดด้วยโน้ตแล้วขันโน้ตแล้วก็วางบนหลังคาเลย ก็จะยึดแน่นสองตัวแบบถาวรอย่างน้อยเป็นฉนวนที่ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทนขนาดไหนนี่บอกก่อน นะครับ มันเป็น PE ครับมันไม่ใช่ฟองน้ำ แบบ 100% นะ PE ก็ส่วนหนึ่งของ เนี่ยคือน่าจะกันความร้อนของถังได้เพราะว่ายืดอายุของ ถังได้เยอะแหละแล้วก็ตั้งบนแล้วก็คาด เบื้องต้นก็ประมาณขนาดนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมัน ออกมาไม่ ได้ดังใจหวังก็ ซ่อมแซมกันอีกนะครับ เป็นสองถัง แต่ที่ผมรู้สึกโอเคมากเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวทำอีกตัวนึงให้เสร็จพรุ่งนี้ผมจะได้ประกอบตัวเหล็กไปเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวทำตัวด้วยให้เสร็จนะครับไม่ถ่ายละ นะเสียเวลาการถ่ายนี่แหละ พรุ่งนี้ผมจะได้ประกอบขึ้นตัวรถแล้วก็เอาไปเทส ใช้งานเลย ว่า ได้ไม่ได้ยังไงแต่ตามที่คิดไว้ได้ดังเป้านะฮะได้ดังเป้า เนี่ยพอคาดไอ้โน้นอยู่มันจะแน่นไปกว่านี้อีกนะครับอันนี้ด้านข้าง ยังไงลมก็ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงผมก็คาดเพิ่มได้อีกนะจริงๆมันสามารถทำเพิ่มเติมได้อีกแต่ว่าตอนนี้ก็คือเท่านี้ก่อน โอเค